ขอโทษครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมเดินไม่ดูเอง
ฉันก็ไม่ระวังเองล่ะค่ะ
เอกสารเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนเนี่ย
Lovely Family TV
ค่ะ ได้ค่ะ โอ๊ย
ขอโทษครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วคุณล่ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ ขอโทษอีกครั้งนะครับ ผมเดินไม่ดูเอง
ฉันก็ไม่ระวังเองล่ะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เออน่าแกไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจัดการให้ ได้ได้ เชื่อใจฉันได้เลย โอเค โอเค
ขออนุญาตค่ะคุณบีม
แค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
เอกสารเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วไหนเอกสารนะคะคุณออม
คือ
เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนเนี่ย ขอโทษครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษอีกครั้งนะครับ ผมเดินไม่ดูเอง
ฉันก็ไม่ระวังเองล่ะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ ตอนนั้นนั่นเอง ออมสิน คนที่จะมาเสนองานบริษัทเราเหรอเนี่ย
โอ๊ย นี่ฉันต้องมาโดนไล่ออกเพราะเผลอสลับกระเป๋าผิดเนี่ยนะเฮ้ยฉันน่ะมันซื่อบื้อจริงๆเลย นี่เบอร์ใครเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของกระเป๋าที่คุณสลับไปนะครับ
หืม พอคุณเลยทำให้ฉันตกงานแล้วก็โดนไล่ออก
แล้วทำไมคุณไม่เอาเงินไปล่ะครับ
ก็มันไม่ใช่ของของฉัน ฉันจะเอาไปได้ยังไง ฉันขอแค่เอกสาร ฉันจะเอากลับไปเสนอลูกค้า
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวคุณมารับกระเป๋าคืนแถวร้านอาหารที่เราชนกันนะครับ
ได้ ฉันจะเอากระเป๋ากลับไปคืนคุณ
เพราะคุณ ทำให้ฉันต้องโดนไล่ออก
เพราะผมที่ไหนล่ะ เพราะเราทั้งคู่ต่างหาก
จะเราทั้งคู่ได้ไง ถ้าคุณไม่หยิบผิดไป ฉันก็คงไม่หยิบผิดหรอก
ถ้าคุณไม่หยิบผิด ผมก็คงไม่หยิบผิดเหมือนกัน
เออ ก็จริงของคุณ ฉันขอโทษนะ ที่ต่อว่าคุณ
ไม่เป็นไรครับ เออ ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
อะไรเหรอคะ
คุณเห็นเงินเยอะขนาดนั้น คุณไม่คิดจะอยากได้บ้างเหรอ คุณสามารถเอาไปตั้งตัวได้เลยนะ
อืม ไม่อยากได้หรอกค่ะ ถึงมันจะเยอะขนาดไหน แต่มันก็ไม่ใช่ของฉัน
เออ แล้วเรื่องเสนองานลูกค้า คุณจะทำไงล่ะครับ
หอ ฉันก็จะโทรไปนัดหมายลูกค้าอีกครั้ง เพื่อที่จะขอเสนองานนี้ใหม่ค่ะ
อืม แล้วคุณทานข้าวยังครับ
ฮะ ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
ยังค่ะ
งั้นคุณสั่งได้เลย เดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือเลี้ยงคุณเอง
ก็ได้ค่ะ แต่ฉันขอไปเสนองานกับลูกค้าก่อนได้ไหมคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมไปส่งแล้วกันนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ดีนะ ที่บริษัทคู่แข่งของฉันทำเอกสารหาย
ใช่ ทีนี้ก็เหลือแค่บริษัทแก บริษัทเดียวแล้ว
ก็จัดการตามที่พูดด้วยแล้วกัน
แกไม่ต้องกลัวหรอก เพราะฉันจะต้องเซ็นสัญญากับบริษัทแกอยู่แล้ว แล้วค่าคอมที่จะแบ่งให้ฉัน อย่าลืมที่คุยไว้ก็แล้วกัน 20%
ฉันไม่ลืมหรอกนะ
คุณบีมคะ ฉันเจอเอกสารแล้วค่ะ เรามาเซ็นสัญญากันเลยไหมคะ
ไม่ทันแล้วแหละ เพราะฉันเซ็นสัญญากับบริษัทอื่นแล้ว เสียใจด้วยนะ
ได้ไงคะ ฉันผ่านการคัดเลือกมานะคะ
เธออาจจะผ่านคัดเลือกตามเกณฑ์ แต่ฉัน ใช้ทางลัดผ่านเงิน
ผมว่าไม่น่าได้นะครับ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ผมนึกว่าคุณลืมไปแล้ว ว่าผมคือประธาน คุณบีม
คะ
คุณมีสิทธิ์อะไร มาตัดสินใจแทนผม
ไม่มีสิทธิ์ค่ะไม่มีสิทธิ์ แต่บีมยังไม่ได้ให้เซ็นเอกสารอะไรเลยนะคะบีมแค่พูดไปอย่างนั้นเองค่ะ
เอ้า ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ฉันจ่ายเงินแกไปแล้วนะบีม
แกพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องใครรับเงินแก
นี่คุณรับเงินสินบนด้วยเหรอคุณบีม
ไม่ใช่ค่ะบีมไม่ได้ทำค่ะอย่าไปฟังเขานะคะบีมเป็นคนดีบีมไม่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะท่านประธาน
พ่อเถอะครับ ไม่ต้องแก้ตัวอะไรแล้ว ผม ไล่คุณออก
ไล่ออก
ส่วนคุณ ผมจะยกเลิกงานทั้งหมด และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับบริษัทคุณอีก
สวยแล้ว ทำบริษัทติดแบ็คลิสต์ต้องโดนไล่ออกแน่เลย
คุณออมสินครับ
คะ
ผมจะเซ็นสัญญากับบริษัทคุณนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไป คุณเสนองานเสร็จแล้ว เราไปทานข้าวกันครับ
ค่ะ
โอ้ยไม่ได้เลยฉันอยู่ดีไม่ว่าดีโดนไล่ออกซะงั้น พวกแกอะไรยายหยก
แกอย่ามาโทษฉันนะ เพราะแกนั่นแหละที่โลภเอง ฉันก็จะโดนไล่ออกเหมือนกัน
ก็ถ้าแกไม่เสนอมาฉันก็ไม่สนองหรอก
แกนั่นแหละ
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 แกนั่นแหละแกนั่นแหละทำให้ฉันโดนไล่ออก
แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน